ค่อยแบบมาพูดถึง
อันนี้เพลงชื่อ
อันนี้เป็นเพลงในรายการ Kingdom ไปดูกันเลย น่าจะรู้จักชื่อเพลงกันอยู่แล้วเพลงนี้
ว้าว ซ่าซ่าซ่า
ตุ้ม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 
โอ้
อ่าได้พูดจริงด้วย
เปิดตัว
เป็นไง
โห
ฟิลิกซ์
ว้าว
I just wanna. Oh,
โอ้
oh, hello.
เออ
How are you?
โอ้
อืมเออเขา
มึงมันไปไกลมากเลยอ่ะ
และนี่ก็คือผู้ชนะจากรายการ
แต่
Kingdom ด้วยนะ
สามคนน่ะที่ดินว่าแบบเด่นมากอะแล้วป่ะสามคนน่ะใช่ดิน
ธีราชา
อืม
บางชานมีชางบิน แล้วก็มีฮันที่เป็นแรปทั้งสามคนที่ดินพูดถึง
อืม
เป็นคนแต่ง God Menu เองด้วยสามคนเนี้ย
โห
อืมจะไม่มีฮยอนจินเนาะเพราะฮยอนจินหยุดกิจกรรม
อืม
ทุกคนไปย้อนดูรายการ Kingdom ก็จะได้เจอฮยอนจินใน episode แรกโชว์แรกอะไรอย่างนี้
อื
แล้วช่วงอื่นก็จะไม่มี
ม มันคือรายการอะไรอ่ะ
คือก่อนที่จะเป็นรายการ Kingdom อ่ะเป็นรายการ Road to Kingdom มาก่อน The Boy ก็เป็นแชมป์
อื
Road to Kingdom พอพอ
ม
The Boy เป็นแชมป์ก็ได้โอกาสเข้ามาช่วงชิงในรายการ Kingdom ใหญ่อันนี้
อื ม
ซึ่งแชมป์ก็เป็น Stray Kids
โทแต่อันโชว์เมื่อกี้ดีมาก
อืมจึง
มากแบบมากมากถ้าอยู่บนคอนเสิร์ตคือโคตร
เต้นตายอ่ะ
เออ
เดือดอ่ะ
เต้นตายอ่ะ
อืม
ไอตอนรถอะไม่คิดว่าจะหลอกเรานะไอตอนรถไอที่เป็นรถเอ้ามุมกล้อง
เออ
วง Stray Kids เขาได้กลับมา full full team แล้วก็คือฮยอนจินกลับมาแล้วกับเพลง
อ่า
소리꾼
อืม
โซลิกุล
หรือว่า Thunderous
เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง
นะ
ว้าว เกาหลี
กราฟิกไหม
มีความเกาหลีมาก
ว้าว
ความไฟ ความไฟสีฟ้า เอ๊ะ
งานดี
transition ดีมาก
ว้าว
ชอบเสียงซึงมินมาก โอ
ว้า
้
ว
บังชาน ผ่านการเจ็บปวดมาเยอะ เท่มาก
โห โห
โอ้โห
พลัง ไอเอ็น อีโน เนี่ย
ว้าวว้า
โอ้ย
วู้
ว
กราฟิกดีมาก visual โอ
โอ้ ท่าเต้น
้ ตอนเมื่อกี้
อุ้ยเสียงดนตรีพื้นบ้าน
เนี่ยฮยอนจินฮยอนจิน comeback
เนาะ
โอ้โห
เออ
ทำไมเขาดูแพงจังเลยอ่ะ
high class
โอ้โห
เรื่องราวไหม
ว้าว
แบบ We are Korean boy อ่ะ
ใช่
โอ้ไอเอ็น โซลิกุล
โอ้
เอ
เอเอ โอ้โหชุด
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
มาได้ไงวะ
<laughs>
แล้ว
ว้าว
ตาตา ผมฮยอนจินผมดูผมฮยอนจินดิ
โอ้โห
ที่สุดอ่ะ
ผม เอ้ย เอ้ย วู้ โอ้โห
โอ้โหประมาณ
ว้าวเดือดมาก
ว้าวเชิดสิงโต
ว้าว เสียงดนตรีดีมากอ่ะ
วู
อุ้ย
โซลิกุล
เหมือนไฟวิญญาณเลย
The Kids
เบอร์หนึ่งเจนสี่
นี่ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เดินบอกว่าโซลิกุลจะได้ยินว่าโซนิกบูม
เบอร์หนึ่งเจนสี่ เออมันจะออกแนวแบบฟูเหมือนเสียงไฟไงเออ
เออ
เธอเขาเก่งเนาะเออเขาเก่ง
อีกแล้วใช่ไหม อึ้งแล้วใช่ไหม
เขาเก่ง
มีแต่เรื่องว้าวๆอ่ะ
แล้วฉันชอบความร่วมสมัยใส่ความเกาหลีลงไปในเพลงได้แบบเป็นสมัยใหม่
อืม อืม
อืมซอฟต์พาวเวอร์มาก
เสียงกลองคือเป็นอะไรที่แบบ
มีเครื่องดนตรีหลายชิ้นเลยของพื้น้บ้านอ่ะ
โอ
แต่รู้เลยว่า เอ็ม วี นี้บอร์ด storyboard อะต้องแบบละเอียดมากแหละ
โห
ใช่มันยิบมาก
จุด transition เยอะ
ใช่
มันตัดตัด
มาก
เยอะมาก
ตัดยิบ
มันไม่คือมันไม่เล่นกับแค่ที่ถ่ายภายนอกแต่มันเล่นกับตัวที่เป็น ซี จี ที่เป็นเอฟเฟกต์ด้วย
ใช่
ทั้งหมดเลย
เออ
มันผสมผสานกันได้แบบมันคือยำรวมมิตรแต่มันอร่อยมันแซ่บมันดุมันเดือด
ที่เป็นการ์ตูนล้วน
การ์ตูนก็คือไม่ได้ดูขัดเลยนะ
ใช
เออแล้วก็
เออไปไปหมดเลย
่
มีความเอาการ์ตูน
มาพอดีมาก
มาผสมกับ live action อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเป็น เอ็ม วี ที่
กำลังซับ
stunning สำหรับนี่นะ นี่เป็น เอ็ม วี หนึ่งในห้าที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
เท่าที่ดูมา คือ top ห้าเลย
transition โหดมาก
จริง
คือ top ห้าเลย อืม
จริง
มันสมบูรณ์แบบ
คือถ้าทุกคนได้ดูคลิปช่องเราทุกคนจะเห็นเลยว่ามันคือชุดเดิมที่เราถ่ายอ๋อ
perfect เอ ซี ทีสองเซต
ที่เราถ่ายเอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด มาฉันขอบอกเลยว่า เอ็ม วี ของ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด กับ เอ็ม วี นี้ทั้งสอง เอ็ม วี ฉันคือชอบมาก
คือ love สไตล์ไม้
อืม
love
สไตล์
เออ
แล้ววันนี้ฉัน happy เพราะฉันรู้สึกว่าวงการเพลงมันได้มี เอ็ม วี ที่ดีมากๆประดับอยู่แล้วอีกอีกสองคลิปอีกสอง เอ็ม วี
เอ็น ซี ที คือ mix กับวัฒนธรรมอื่น
อืม
ใช
แต่อันเนี้ย่คือเขามาขายของวัฒนธรรมตัวเอง
เนี่ยถ้าให้แค่ห้า เอ็ม วี อ่ะวันนี้กินไปแล้วสอง วันนี้กินไปแล้วสองตำแหน่ง
ทำยังไงดีวะ
เอ้ยแต่แต่พอดิน
เข้าใจปะ
พอดินพูดอย่างเงี้ยมันขนลุกมากนะเพราะ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดมันคือโซลไงแล้วมันจุดเริ่มต้นคือโซลทั้งคู่อ่ะแล้ว
อืมอืม
ใช
แบบมันก่ระจายออกไปทั่วโลกจริงๆอ่ะ
โอ
ใช
เออ
้
ทำไมกูไม่เกิดเป็นคนเกาหลี
่
กูบอกแล้วกูเกิดผิดประเทศโถ่เอ้ย
ผิดตำแหน่งไปหมด
อยากเกิดเกาหลี
ตาย
South Korea โลสำเภามา โลไปไกลๆ
กูกดทั่วตอนเนี้ยจะนั่งเรือสำเภามาทำไม
อยู่นั่น
เอออดทนดีวะ
หรือว่านั่งเลยไปสิงคโปร์ไหม
เออ
เอ อ
มาเลเซียก็ได้
เลยไปไหนเลยไป
ปวดเยี่ยวของกูเนี่ยถึงสุราษฎร์อยู่แล้วอีกนิดเดียวเนี่ยทะลุมาเลแล้วไปมาเลไปสิงคโปร์ก็ได้
อันหน่อย
อันน่ะปวดเยี่ยวปวดขี้ลงมาขี้เจอย่าอีดอกปิงกัน
เสือ
นี่จะบอกว่าชาตินิยมดูคลิปนี้ไม่ได้แล้วนะดูไม่ได้ก็ปิดไปสิคะ
จริง เออ
ชู
โอ้ชาติไทยทนบ
ชาติไทยทำนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
ให้หลงเรืองสมเป็นเมืองของไทย
คือกูเป็นคนหนึ่งที่ชาตินิยมมากๆกูจะบอกให้เวลากูเข้าไปวัดวาอารามกูน้ำตาคืนทุกรอบกูบอกเลยกูเป็นคนหนึ่งที่ชาตินิยมมากๆแต่กูต้องยอมรับให้ได้ว่าคำว่าชาตินิยมกับคำว่าพัฒนา
แต่กูต้องการความทันสมัย มันต้องมา
มันต้องไปด้วยกัน
มันต้องมาแม
ไม่ใช่จะมานั่งชาตินิยมอยู่ในขณะที่คนอื่นเขาพัฒนามันไม่ได้
่
โอเคเดี๋ยวเราเก็บไว้ช่วงอื่นต่อดีกว่าเนาะ อ่าขออนุญาตเปิด โฟร์ เค แต่ผมของน้องฟิลิกก็
ฟิลิก
คือที่สุด
โอ้โหยาวมาก
คือ
ที่สุด
ที่สุด
stunning มาก
แกยังไม่เคยเห็นน้องเต้นเอวหวานใน TikTok
ไม่เคย
เดี๋ยวเปิดให้ดู
stunning มากฟิลิกซ์
บอกเลย เอวหวาน เออ
ผมคือแบบโอ้
โอ้โห เลิศอ่ะ
อยากให้จอใหญ่กว่านี้เลยอ่ะ
โว้ว
เย้
แรปรายแบบ
ว้าว
นี่นี่นี่ น่ารัก ดูไปพ่อเสื้อดูไป
เสื้อแบบบางชาติ
โอ้
ยันจินมาแล้วยันจินมาแล้วปัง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 
ปั๊ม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  โอ้
เออเออก็เตะไปเลยสิคะ
ดูดิ
โอ้ย
โอ้ย หุ่นน่ะหุ่นน่ะ
คาริสม่าเนาะบางชานอะ ไอเอ็นไอเอ็นน้องเล็ก มักเน่ ฮันฮันฮัน โว
เออเอ้อ
โอ้โห
โอ้
ท่าท่า
ทำเกินมาก
หน้าเหมือนวอนปิวไหม ในซิป
ฝาแฝด
โซลิ จริงๆอันนี้คือเสียงของฟิลิกซ์นะ เครื่องผมดีมาก เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โย
ชอบเหมือนกันเหนื่อยอ่ะ
ศูนย์กลางของวง
โอ้โห
ลาลาลา
เชิดสิงโต ปุ้ม
Man, I'm not sorry, I'm dirty.
คอสตูมบางชันคือแบบ
เป็นไรอ่ะ เออ
เรียกบางชันนี่บางชัน
ไม่ใช่
เออเสียง นี่คือตะโกนที่สุดแล้วเหรอ
ใช่
ตะโกนสุดแล้ว
ก็อยู่ในมันมันใช่ โอป้า
เออ หวานมาก หวานมาก
ต่อไปเป็น Back Door นิตยสาร Time จัดอันดับให้เป็นเพลงที่ดีที่สุด
ว้าว
อ๋อ
หนึ่งในสิบเพลงที่ดีที่สุดในปี
Top สิบ
สองพันยี่สิบ
อืม อืมอืมอืม
ว้าว
ก็คือเพลงนี้ Back Door
Back Door
อยากฟังแล้ว
ใช่ ลองไปฟังกัน
ประตูหลัง
ลีโน
อืม
อืม
มาชมงานศิลปะเหรอ
เขาหล่อแบบหล่ออะ
อู้
วะ
ว้าวโว้
โว้
transition สาม transition
โอ้
สี่ วู้
เลิศ
เอ๊ะ เฮ้ย นี่คือ Stray Kids ยอนจิน เสียงซึงมินตายตายตาย
ว้าว
โอ้
ผมแดงมาเลยจ้ะ ดู transition เนียนมาก
อืมโอ้ โอ้เข้าประตู
เอ๊ะ
อ่ะฉันเคยได้ยินเพลงนี้
ท่อนนี้อ่ะ
อืม
ฉันเคยได้ยินเหมือนกันใน TikTok
เอ อใน TikTok
ท่อนเนี้ย โว้ โห
เฮ้ยอันนี้ดีมาก
transition
เนาะ
ดีเข้าสาร
ว้าว
อลัง โห
โอ้คนเขาไม่
ชอบความอะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะ เอ็ก
คาดหวังคาดหวังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดาอะไรไม่ได้รู้หรือคาดเดาอะไรไม่รู้ไม่ถูกเลยอ่ะ
เออ
ถูกต้องมากว้าว
unexpected
ไป
โอ้โห
โว้
อุ้ยดีดีมาก
เซอร์เมน
โอ้
วู้ เอ็ม วี ดีมากอีกแล้ว
อืมเข้าประตู ไปเลย
มีความ Resident Evil ป่ะ
ใช่
ท่อนเนี้ย เอ๊ะ เนี่ยชอบชอบท่อนเนี้ย
เลิศอะท่าเต้นอะ
ดีเข้าสาร
นี่นี่เขาสาดประตู ผู้เปิดประตูให้ฉัน ไอเอ็น โอ้ซึงมิน โอ้โหบานไหนเลือกเอา เสียงระฆัง
อุ้ย เสียงดีมาก
เธอดูคนดิ
โอ้โห
คนมารอเข้าประตู
เลิศ มาไทยให้
ไป
ว้าว
ชุดเกาหลีอีกแล้วอ่ะ
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
เจ๋งเนาะ เคยดูแล้วชอบ เออ
โอ้
ว้า
โอ้
ว
เซเบต
อิน
เออ โอ้ย
กลับมา
อู้ ตึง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 
เสื้อข้างในแต่ละคนดีมากเลยอะ
ไม่จบไป ข้างหลังคือ
เข้า
You wanna come in?
อ๋อ in life
ข้างหลังคือประธานเหรอ
โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันดูครั้ง
รปภป่ะ
ดูครั้งแรกเหมือนกัน
รปภคนที่มาสับสวิตช์ไง
รปภ
อ๋อ
ดูอยู่แล้ว
นี่ดูครั้งแรกเหมือนกันพี่ดีดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้วดูแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ตั้งแต่ God Menu ก็คือตาม Stray Kids ตลอด
อ๋อ
อืม
ว้าวอีกแล้ว
ว้าวเนาะ
ว้าวอีกแล้ว
ฉันเป็นคนชอบงานแบบภาพในงานด้านภาพงาน
เออเออ
เอ็มวี เสื้อผ้าหน้าผมอะแล้วมันมันถูกต้องไปหมดเลย
อันเนี้ยถ้าให้คะแนน spectacle ก็คือ spectacle มาก ตั้งแต่เพลงที่แล้วและ spectacle ที่สุด
ใช
แบ่บมีความแบบเป็นปรากฏการณ์
อืม
มีความแบบสร้างความตื่นตาตื่นใจทางด้านภาพ
ฉันอยากได้เพลงนี้มาเปิดในคานิวาลอ่ะแบบมีความแบบมันคือมันคืองานเทศกาลรื่นเริงเลยอ่ะเพลงอ่ะที่แบบว่า
อืม
สรรเสริญอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่มันมีความแบบ
ใช่
festival
อืม
ใช่มีความ festival
เฉลิม
ตึงตึง
หนักมากเปิด
ฉลอง
ตึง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 
เวลาคน อยู่ในเยอะๆแล้วก็แบบ เดินเจอหน้ากันแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
มันคือ แบบ feeling แบบเฉลิมฉลองให้กับชีวิตนี้้
เฮ
ใช้ชีวิตแบบว่า
ย
celebrate life อะไรอย่างนี้ เข้ามาใช้ชีวิตกัน
การแบบการทำ transition สักครั้งหนึ่งมันคือยากอยู่แล้วใช่ปะแต่เนี้ย พอ transition ไปแล้วอะค้างไปแค่สองวิเปลี่ยนแล้วสองวิเปลี่ยนแล้วเหมือนไม่เสียดาย
อืม
transition
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วฉากแต่ละฉากคือสวยมาก
คิดมาดีมาก
บอร์ดละเอียดเหมือนเดิมเนาะซึ่งอย่างที่บอกแหละว่า เอ็ม วี เกาจุดเด่นของ K-pop อะ เอ็ม วี ที่มันแตกต่างจากประเทศอื่นอะมันก็คือระดับของการเต้นกับระดับของ transition นี่แหละ
ใช่
อันนี้มันสมบูรณ์ไง
ลงทุน
เพราะว่ามันได้เห็นการเต้นด้วยได้เห็นการ transition ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้าย
นอน
น้องชาย
ไม่ใช่
ชาย
ไม่ใช่
not shy
ไม่ใช่
เดี๋ยว
not shy not me
นอนมีเอเจ
ยี่สิบสี่นี้ยี่สิบสี่นี้
ยี่สิบสี่นี้มาแล้วนะทุกคนนะเราติดตามนะฮะ
ยี่สี่นี้เจอเลย
เออ ฮยอนจินมา
เนาะเซนเตอร์
ต้องมา
โอ้
วู้ เอเอ โอ้โหท่า
กูจะโคบยังไงวะ
ท่า
โอ้โห บอกแล้วว่าท่ามันคือ
เล่นเว็บด้วยนะ
festival เลย
เอาไหม พวกเรา
เอ Back Door ฟิลิกใส่หมวกใช่ไหมเท่มาก
เออ
โอ้โหท่า
โอ้โหท่า
กระโดด กระโดดตีขา
จะโคบยังไงวะน่ะ
แรปไลน์คือ balance ดีมาก ซึงมินลูกแม่ แปะมือ โอ้
เอ้ย
เติมเติม
ท่อนนี้ดีมาก
เออ ต่อไปต่อไป
เฮ้ยทอนดีๆข้าวสาร
Back Door
เชี่ยโคตรยากอ่ะ
เหมือนมันรวมกันแล้วเล่นไว้เนาะ
ใช่
<laughs> รวมความเป็นเกาหลีอ่ะ โอ้โหตายแล้วน้องซึงมิน
ไม่ได้พักเลยอ่ะ
โว้ เป็นนาฬิกา
โหฟิลิกเสียงฟิลิกคือแบบ ทุ้มต่ำมาก
ไป
มา
คอนโปรด
เข้ามา เราเข้าโซนต่อ
ไม่จบไป
ลงพื้นลงสุดขึ้นสุด
เจ็บอะเจ็บเลยอะโอ้
โอ้
ลงสุดขึ้นสุด
เป็นยังไง เอาไม่ได้อะ
ว้าว
เยี่ย
เนี่ยชอบมากอันเนี้ย
เลิศ
เข้าไปก่อนเข้าหมด ปิด
โอ้ยปิดอยู่ นะโอ้
Back Door อลัง
งานดี
อลัง ขออีกหนึ่งครั้งให้สำหรับ Stray Kids
โอ้ โห
นี่คือ reaction Stray Kids วันนี้ค่ะ
เย
เน่
้
ไม่ได้อะ
จริงๆนะคือมันไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
เพราะมันบรรยายไม่ถูกจริงๆอ่ะมันแบบ
วันนี้ตั้งใจมา enjoy มาเปิดรับวัฒนธรรมของ Back Door เอ้ยของ
เธอ
Stray Kids
มัน
โอ้ย กลัว
ถ้า Stray Kids ดูอยู่อยากบอก Stray Kids ว่า วันนี้มันจะเคอร์ฟิวแล้วเราก็เลยมีเวลาถ่ายกันน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสครั้งหน้าละกันเนาะเราก็อยากแบบมาดูแบบ
อืม เออ
Stray Kids แบบเป็น full episode อีกครั้งหนึ่งเพ้ราะว่ารอบที่แล้วตอนที่เรามาทำเป็นของ
ได
เจ วาย พี Episode ตอนนั้นเรายังไม่ได้เข้าถึงขนาดเท่าวันนี้เข้าใจปะ
อืมอืมอืม
เริ่มมาปีที่ปีที่สามแล้วอะคือปีที่สามมันเป็นปีแห่งความพีคแล้วอะเออมันเป็นการวัดแล้วว่าแบบใครจะอยู่ใครจะไปแล้ว
อืม
Stray Kids ก็คือยืนยันตัวเองว่าฉันจะอยู่
ใช่แล้วอยู่แบบคุณภาพ
ฉันจะอยู่
ไม่แต่ของดิมมาเจอ Stray Kids เพราะ God Menu แล้วก็ตามตั้งแต่นั้นเลย
ตั้งแต่ God Menu เรามีความรู้สึกว่า Stray Kids อะแนวทาง direction วงมันชัดเจนขึ้น
ชัดมาก
ใช่
ว่าแนวทางเพลงจะเป็นยังไงเราลงคลิปนี้วันที่ยี่สิบสอง
ฝากน้อง
วันนี้วันเกิดน้องซึงมินด้วยนะ Happy Birthday to you ยี่สิบสี่
Happy birthday to you
กันยายนนี้อย่าลืมไปดู ITZY ด้วย
อีจี
ๆอิเจ
อี จี นะคะ
Local เนาะ Casey Love รอบนี้
เออไปลองไปดูก่อนบอกเลยจะติดใจแก๊งสาวสาวแก๊งเนี้
เออ
ย
mega hit แน่นอน ผลงานที่แบบว่าเป็นที่ประจักษ์มากๆก็คือที่เพิ่งผ่านมาก็คือรายการ Kingdom นั่นแหละ
เออ ไปดู
ใครยังไม่เคยดูรายการ Kingdom ก็ไปย้อนดูใช่ในแอปพลิเคชันวิวก็ยังมีซับไทยอยู่นะครับก็ไปสนับสนุนกันไปดูกันเนาะเออ
อันนั้นดีมากอันนั้นดีมากไปดูนะคะ อืม ใช่ ไปดูในแอปพลิเคชันวิวก็ได้นะคะ
ใช่
แล้วก็สามารถติดตามผลงานชิ้นอื่นได้แค่ search ว่า Stray Kids ใน YouTube ก็ขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ครับอืม
อืม ฝากไว้ด้วยกันสำหรับวงนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยในทุกช่องทางนะฮะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง
ไลค์ก็แชร์ก็ subscribe กระดิ่ง
และสำคัญกว่านั้นตอนนี้เรามีปุ่มสมาชิกแล้วมาเป็นสมาชิกของหนังหน้าโรงกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
อันยัง
ย